กินข้าวละล่าได้เนาะบ่ได้กินข้าวเทื่อโอ้เด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องนี่หมอมแมมหมดนี่ จับก่อนนะจับอันนี้ โอเค เบิ่ง เออปักอ่ะป้าหวันจัดการ เฮาก็บ่ฮู้ว่าถ้าว่าฝนมาแล้ว เพิ่นจะอยู่แนวใดเนาะ มื้อนี้เฮามาก็บ่เห็นพ่อกับแม่ของเพิ่นเห็นแต่น้อง อ่าปลา ปลาเชียเนาะปลาซีเนาะปลาเชียน้องมัวแล้วก็น้องอีกผู้หนึงหั้นเนาะแต่ว่าสามคนยังบ่อยู่บ่ฮู้ว่าไปไสมีทั้งหมดหกคน แล้วก็บวกกับพ่อแม่สองคนก็เป็นแปดคนเนาะอยู่เฮือนหลังนี้พ่อแม่พี่น้อง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมเนาะกะตอนนี้เฮากับบ่าวอ้วนพ่อแม่พี่น้อง ได้เดินทางมา
สบายดีเนาะ
ที่บ้าน ภูสะแทนเนาะเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วก็ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาอดเป็นห่วงบ่ได้เนาะกับ เด็กน้อยที่ว่าอยู่เฮือนหลังนี้เนาะก็คือเป็นลูกๆของอ้ายลาวบีนะพอดีเฮาได้มาแล้วก็เฮาก็จะมาเบิ่งอ่าเบิ่งเขาเจ้ากินข้าวกินน้ำหั้นนะว่ากินแนวใดเนาะ นะว่าเฮาจะ อ่ามีหยังมาฝากมาต้อนได้นะก็ไปเบิ่งก่อนเนาะว่า อ่าทางลูกของเขาเจ้าหั่นกินอยู่แนวใดเนาะโอเคเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ภูสะแทนเนาะคือ
เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือเฮือนซานบาทซองของเพิ่นเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ โอ้โถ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 เนาะ แต่กี้อันเฮาขอซื้อข้าวนำเฮือนหลังนี้เพราะว่าน้องๆอันบ่มีข้าวกินหั้นนะเฮาขอซื้อแต่ว่าเพิ่นบ่เอาเงินเพิ่นก็ให้ล้าๆเนาะ อ่าให้เด็กน้อยไปกินเนาะ มาเฮา เข้าไปหาน้องๆมัน โอ้ สบายดีไว้นะ ย่อโยงไว้ ย่อโยงไว้เฮ็ดเบิ่ง ย่อโยงไว้บ่อายบ่อายไว้ เฮ็ดเบิ่ง เออย่อโยง หำเฮ็ดไว้ย่อโยงไว้ ย่อโยงไว้ มื้อเดียวอายเอาขนมให้กินได้นอขนมได้ นอขนมได้ นั่งไว้ ย่อโยงไว้เจ้ายังบ่เฮ็ดเทื่อไว้เฮ็ดมา เออ มื้อนี้บ่ไปโรงเรียนน่ะ ไป อืม นี่ข้าวที่เฮาขอซื้อนำเพิ่นแต่เพิ่นบ่ขายนะ นางลองกินข้าวเบิ่งเฮ็ดแนวใดกิน อืม
那下个的，
เอาไว้กินข้าวไว้ยังไม่ได้กินเท่ามันน่ะ
哟，
ล้างบ้านเขา
这电脑
นี่
这是啥？
กินแบบเนี้ยนางไว้เหยาเหยากินไหม
ตามที่เขาบอก
เอาบ่มีบ่มีบวงเอาบวงเดียว <laughs> เหยาเนาะเออเหยาเหยาเหยาเอา
อืมเบานี่ก็กำลังเอาข้าวหรือว่าอาหารให้ลูกคนกิน
นี่ มันกินแบบนี้
อืมสบายดีหน่อยสบายดีโอ้กินข้าวเนาะน้องโม
เอ้ ย <laughs>
อืมกำลังกินข้าว
เดี๋ยวเราเอาถ้วยอันใดอันเนี้ยใส่ปลากระป๋อง
นี่เป็นบนถ้วยบนหนึ่งเพิ่นไว้พี่น้อง
เอามาไปไอ้ใส่ให้นี่เอาปลากระป๋องมาให้นี่
เอาปลากระป๋องมาบ่
นั่นแหละเอาถ้วยมาไป
อ๋อ เรารีบเพิ่นเอาปลากระป๋องมาให้
บ่มีผ้าเข่าเลยเนาะ
น้องๆเพิ่นตัวนี้บอกบ่นอนเพิ่นน่ะ
แม่นละ
โอ้นี่เป็นบ่นอนของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเฮือนแล้วพี่น้องนี่เพิ่นว่า
บ่นอนเนาะ เป็นยัง
ตะกี้ก็อยากจะแม่นเป็นเฮือนแล้วแต่ว่า
เอาอันนั้นมาอาจจะแก้ให้
มันเหมือนฮักฟังหมดแล้วพี่น้องเนาะ
ใช้ใช้ใช้นี่โอ้เบิ่งหาแปลงเอานี่มาบ่มีผ้าเข่าบ่มีหยังเลยเนาะโอ
จังไดบัด้นี้
โถโถเอาบ่เปื้อนอันเนี้ยล้างก่อนไปเออล้างก่อน
ล้างน้ำก่อนไว้หน่อย
บ่มีน้ำเอาเอาใบไม้มาซั่นน่ะ <laughs> เพิ่นบ่ฮู้ภาษาลาวดี
เด้เอาเด้น้ำใส่กับบ่มีพี่น้องเนาะ
ไปไปล้างกันไปล้างน้ำก่อน
ล้างถ้วยกันไว้หน่อย
ให้น้องไปล้างก่อนมันเปื้อน
นี่เป็นข้าวจากพี่น้องเนาะลูกเพิ่นกินเขาว่าเห็นแต่สามคน
เขาเจ้าน่าจะบ่อยู่
โอ้มีหกคนเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้เห็นแต่สามคนพี่น้องนี่เพิ่นเป็นเขา
อยากกินข้าววะนี่อ๋อเออนี่ไปล้างถ้วยมาแล้วเออนั่งกินข้าวละล่าได้เนาะบ่ได้กินข้าวเทื่อเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องนี่หมอมแมมหมดนี่จับก่อนนะจับอันนี้โอเคเบิ่ง
แค่ตัวนี้
เออปากอ่ะป้าอ้วนจัดการ
ปลากระป๋องให้น้องๆกิน อืม ตัวนี้เป็นผ้าเข่าได้ตังนังพี่น้อง
บ่มีผักเข่าเลยเนาะ กินเลยนอนเลย
อ้าวลองลองลอง อืมคักมันนี่นะ
อืม <laughs>
นี่ตอนนี้น้องๆก็กำลังกินข้าวกับ ปลากระป๋อง
คือสิอยากเข่าแห้งเนาะเท้าน้อยเนาะ
หิว
กะ กะจิกะ กะมักนะเฮาถามมามักบ่มัก
ตาสงสารนะพี่น้องเนาะ
ตักหลายๆเลยนั่งตักกินหลายๆเลยถ้าหมดอาจสิใส่ให้ไหม
สร้างบรรยายเลยพี่น้องเนาะ ไอ้เล่ายีเล่ายีเนาะ
เราบี
เออเล่าบี
บ่แม่นเราบี
เล่าบีเออไอ้เล่าบีเนาะ ไอ้เล่าบีมีลูกหกคนเลยพี่น้องเนาะ นี่จะเป็นเงินซานบ้านช่องของเพิ่น
กินหลายๆเลยเดี๋ยวเมื่อเท้าสิใส่ให้ไหม สงสารเด็กน้อยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทั้งสามคนบ่มาเนาะ
พ่อแม่นี่โอ้บ่ได้สนเลยเนาะลูกจะอยู่จะกินเอาใด
สามคนไปเล่นอยู่ทางไหนบ่รู้เนาะ เป็นบอนนอนนะพี่น้องหกเจ็ดแปดคนนอนน้ำกันอยู่บอนนี้พี่น้อง หมดแปดคนได้นอนน้ำกันอยู่นี่เนาะ
来你打包啊！
ตาสงสารเด็กๆเนาะพี่น้องเนาะ
你要打二呢？
อันนั่งมื้อนี้น้องบ่ไปโรงเรียน ไปกันได้
你要打二呢？
บ่ไป
แม่
ยังอีกสามคนไปใส่ก็ ไปลิ้นดิ อ๋อ ซอกบ่เห็นยังสามคน
来两的，มันดักตัว
พ่อแม่ก็ปล่อยปละเลยเนาะ
อ่ะอ่ะ
เออ กินหน่อยกิน
กินตอนมันเนาะห่ำนี่กินตอนปลาเนี่ยวันนี้กินตอนปลานี่เอา น้องบ่สร้างตักติ
เอ๊ะอันนี้ก็แม่น่ะแม่น่ะ
เบิ่ง
เนี่ยก็
อ้ายตักให้มา เจ้าบ่สร้างตัก ผู้น้อยนี่ เอา จับจับบ่วงจับบ่วง เออกินเลย เนาะ เนาะเลยเออ <laughs> เบิ่งดูบอนกินข้าวก็จนบ่โฮมเนาะ บอนกินข้าวก็แดดซองเลย เออ
แซ่บบ่น้อยแซ่บบ่ แซ่บอ่ะแซ่บอ่า แซ่บอยู่เนาะ ผู้นี้น่ะที่อยู่แห้งนะผู้นี้เนาะ
กินข้าวกินหลายหลายสมเพาะอ้วนเนาะ
ตักใส่ตักใส่เลยพี่น้อง อืม
มอมแมมหมดผู้ใดก็ กินมันอิ่มเนอะถ้าบ่อิ่มอาจสิใส่ให้ไหมเนอะ เฮาคิดว่าจะอยู่หกคนเนาะแต่ว่าอยู่แต่สามคน ถ้าบ่ซั่นนี่โอ้หลายคนนี่ แห่งคักแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งน้องๆกินนั่นน่ะ อิ่มล่ะ ผู้นั้นอิ่มแล้วที่คือว่าน้อย ชื่อมันหยังก็ลืมแล้วผู้น้อยๆนี่ นะปาลีปานี่ เออน้องชื่อปลา ปลามันหยังก็
ปาเชีย
ปลาเชียเออปลาเชียผู้นั้นชื่อหยัง
มัว
มัวผู้นี้เด้
ยง
ยง เออยงมัวปลาเชียอ๋อ น้องอยู่โรงเรียนปหยังแล้วก็ปลาเชีย
ปสี่
ปสี่แล้วอ๋อ มัวเด้อยู่โรงเรียนปหยัง
อนุบาล
อนุบาลอืม ดิม มึง กินแม่น้อแม่
อาอาอุเต
เพิ่นว่าหยัง
อาอุเต
ฮะ
อาอาอุเต
น้องว่าหยัง นะปลาเชีย <laughs>
แม่ แก้ว มูแก้ว
กินมันอิ่มเนอะ
จ้ะ
บ่าวะ แกตึงปองหนึ่ง
ปองหนึ่ง
มาละหมดละ
อ๋อ
เอาบวงก็ได้ ให้เบาอ้วนแกะกับปลากระป๋องอีกปอง ฮะอิ่มละ อิ่ม
ไม่ได้เด้
เอาถู <laughs> กินให้มันอิ่มๆเลยนั่งไม่ต้องอายนะป้าเชียนะกินเลย
เอา นับเติม
อืมกินเลย เพราะว่าบ้านอายอยู่ไกลเลย ก่อนอายสิมาฮอดพี่น่ะไกล อายได้มาแล้วก็อยากให้จุน้องกินมันอิ่มแน่
กิน อิ่ม
พอแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วก็นั่งอยู่หั่นนะ นั่งอยู่หั่นยาว
ตัวนี้เป็นปองหมดปองแล้วล่ะแม่ไข่ใส่เติมปองหนึงพี่น้องเนาะ
เป็นปองที่สอง
เป็นปองที่สองเลยตอนนี้ อิ่มแล้วบ่น้อยอิ่มแล้วบ่อิ่มเนาะ
อิ่ม
อืมอิ่มแล้วป้าไว้ให้น้องกินเด้อน้องทั้งสามคนเนาะ โดยเนาะ คือตอนนี้สามคนนี่กินก็อิ่มแล้วเนาะเนี่ยยังสามคนบ่มาเขาเจ้า จะแบ่งไว้ให้ที่ว่านั่ง สามคนก็น่าจะเป็นน้องของเพิ่นนี่แหละ สามกันหมดได้พี่น้องนะมึงแม่ ยังสามคนเติม แต่เป็นน้องผู้นี้เติมเนี่ยเป็นน้องน้องน้องทัดทัดทัดลงเติม ถามมาโคบหกคนคักเนาะ
แม่น จะได้อิ่มหมดทุกคน เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวนี้ อิ่มแล้วเดี๋ยวนี้สามคนอิ่มแล้วเดี๋ยวนี้ อิ่มแล้วเมียนไว้เด้อเมียนเมียนไว้ดีๆเด้อตัวนี้เด้อ ปะไว้เด้อ
เด็กน้อยไปทางใดหมดเด็กน้อยอยู่แค่นี้ พอดีเขาเอาขนมมาอยู่นะ เจ้าขนมยายให้เด็กน้อยกินได้ โอ้โถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮือนเนาะ สุดยอดนะจี้ขนมให้เฮาเด้ เดี๋ยวใหญ่เด็กน้อยอยู่นี่ มาไว้มาเอาขนมไหม อ่ะ มาไว้ อ่ะ เด็กน้อยเนาะ เอาไว้เอาไว้ เอาเลย เอา มาไว้ อ่าเวลาน้องไปใส่เสื้อเนาะ มาพี่ไหมมาไหม เข้ามาเข้ามา มาพี่มาไว้มาไว้ อันนั้นน้องน้องออกไปก่อนน้องไปใส่เสื้อน่ะ ออกไป เออน้องมาพี่มาพี่มาพี่ เออขอบใจเด้อพระเจ้าเด้อเออ เอามา พระเจ้าเด้อ มาไว้ฮัม น้อย ให้ผู้นั้นน่ะมาไว้ มามามาไว้ มาไว้ เอาไว้ <laughs> เอาไว้ เอาเจ้าน่ะ ผู้สาว มาไหม มาไว้ เอาไปให้ลูก อันนั้นเอาให้ผู้จี้ขนมให้เขาตะกี้แล้วนะ <laughs> อิ่มแล้ว อิ่มไปยัง ไปยังเดี๋ยวนี้นะ อวดเจ้าได้ไหมอวดเจ้าอายเลย เออเอา
ไม่นะอุ
เอาเอาของเจ้าอยู่นี่อวดเจ้าก่อน
ว่าจ้ะ
<laughs>
เรื่องเก็บก็สามารถติดต่อพัวพันมาเนาะ ก็คือ
อ่ะ ให้บ้าอ้วนยายเลย
ทางเบาลีเพิ่นบ่บ่รับ
บางทีเด็กน้อยเอาอวดเจ้านะ
บ่รับบริจาคหรือว่าจะ
โอเค
ช่วยเหลือเนาะ ขอเพียงแต่ว่าท่านใดอยาก ช่วยเหลือด้านการเป็นเสบียงอาหาร
ใช่ปะ ขนมให้เด็กน้อยกินหลังจากที่กินข้าวอิ่มเนาะ อันกินข้าวแท้อิ่มแล้วติ อิ่ม น้อยอิ่มแล้วกินข้าวอ่ะ แล้วปอกขนมบ่เป็นวันนี้น่ะเอ้าเป็นนะ
<laughs>
<laughs>
เอาขนมมาหมอ
ขอเจ๊ได้แม่ถ้าปอต่อแม่
ก็หมดปลากระป๋องไปปองหนึ่งกับครึ่งหนึ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ข้าวอันเฮา ไปขอซื้อนำเฮือนหลังนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ขายเพิ่นเอาให้ละล่าเพราะว่าเฮือนของน้องๆหันบ่มีข้าวเลยนะบ่มีข้าวกินเลยเนาะเฮาก็เลยอ่ามาขอซื้ออยู่เฮือนหลังนี้แต่เพิ่นก็มีน้ำใจเพิ่นก็เอาให้ละล่าเนาะ เอาไปให้น้องกินโอ้โธ่เบิ่งแต่ละคนเนาะกินก็โอ้ใจใสขนาดเลย ก็เนาะสภาพเพื่อนของน้องๆพ่อแม่พี่น้องโอ้โธ่เฮาก็บ่ฮู้ว่าถ้าว่าฝนมาแล้วเพิ่นจะอยู่แนวใดเนาะมื้อนี้เฮามาก็บ่เห็นพ่อกับแม่ของเพิ่นเห็นแต่น้องอ่าปาปาเชียเนาะปาซีเนาะปาเชียน้องมัวแล้วก็น้องอีกผู้หนึงหั้นเนาะแต่ว่าสามคนยังบ่อยู่บ่ฮู้ว่าไปไสมีทั้งหมดหกคนแล้วก็บวกกับพ่อแม่สองคนก็เป็นแปดคนเนาะอยู่เฮือนหลังนี้พ่อแม่พี่น้องบ่อนนอนเนาะเบิ่งจากสภาพเลยบ่อนนอนโอ้โธ่เฮาก็จนบ่ฮู้เลยเนาะว่าอ่าเขาเจ้านอนนำกันได้แนวใดเนาะแปดคนได้นอนแบบนี้เนาะหลังคาแท้ก็บ่มีแล้วแหละเนาะนี่มีแต่สังกะสีเพิ่นเอามาบริจาคเพิ่นก็เอามาใส่แบบนี้กันแดดกันฝนเนาะป๊าโธ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็จนหมดคำบรรยายเนาะสงสารแต่ลูกอ่าเขาเจ้าเนาะว่าเด็กน้อยเด้เลือกเกิดบ่ได้เนาะอ่าในเมื่อเพิ่นเกิดมาในจุดใดก็จำเป็นอ่าอยู่ในจุดนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องหนักหน่วงสุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าตามที่เราเคยเห็นมานะมีแต่หลังเดียวนี่แหละถือว่าหนักที่สุดเนาะตามที่เราเคยเห็นมามีลูกอีกหกคนอีกว่าโถข้าวกินก็บ่มีเลยเนาะเฮาจนได้ขอซื้อนำเฮือนอ่าข้างๆนี่เนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับครั้งนี้เฮาได้มาแล้วเฮาก็อ่าถือปลากระป๋องเนาะมาให้น้องๆกินข้าวสวยพอดีแม่นข้าวสวยเนาะแต่ว่าเสียดายที่ว่าบ่เห็นอีกสามคนเห็นแต่สามคนซื่อๆเนาะก็เบิ่งน้องๆกินก็โอ้โธ่เบิ่งผู้น้อยๆเนาะ
น่าจะหิวแห้งเนาะ
แม่นแบบคือแต่บ่เคยได้กินจักเทื่อเนาะแบบนี้น่าจะได้กินแบบประเภทอ่าข้าวแล้วก็เอาน้ำทอกใส่แล้วก็กินนะเนาะ
แม่นน่ะ
ตามที่เรามักเห็น
เป็นแบบนั้น
อ่าเขาเจ้ากินนั่นเนาะอันน่ะอันนี้เนาะสำหรับเทื่อนี้ก็น่าจะเป็นอาหารที่ว่าอ่าเลิศที่สุดของเขาเจ้าก็ว่าได้แล้วแหละเนาะก็สำหรับเคสนี้เนาะเฮาก็อยากเห็นความดิ้นรนของของเขาเจ้าเนาะสำหรับผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะว่าเขาเจ้ามีความอยากได้อยากดีส่ำใดนะเฮาก็เลยว่าอ่าบ่รับอ่าบริจาคจะว่าจะสร้างเฮือนให้เพิ่นเนาะมีแต่ว่าถ้าหากว่าท่านใดอยากอ่าส่งเงินส่งคำมาซื้อเป็นข้าว
เสบียงอาหารเนาะ
ข้าวปลาอาหารแบบนี้นี่เฮาก็จะอ่าอาสาเอามาให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าระยะทางที่เฮามาก็โอ้บ่ธรรมดานะบ่ว่าเนาะ
ไก่ไก่
เข้าป่าพาดงมาแล้วแหละเนาะที่ว่านักหน่วงเนาะหนทางที่จะมาจะมาฮอดมาถึงเนี่ยเนาะ แล้วก็ไม่เห็นเคสนี้ก็โอ้โหสุดยอดเลยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เฮาก็มาฝากมาตอนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอ่านำกันเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจอ่าสองคนเฮาเนาะตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีสุขเนาะโชคดีอ่าตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี